ใครๆจะไม่ทำให้ช้ำใจด้วยการหลอกลวง
คิดเรื่องนายองครักษ์อยู่เหรอ
ก็มีส่วนนะ แต่ฉันคิดเรื่องผีแม่ไม้มากกว่า คืนปล่อยให้คาราคาซังแบบนี้นะ ได้กลายเป็นผีซ้ำด้ำพลอยแน่เลยอะ เราต้องไม่ปล่อยให้องครักษ์มันเนี่ยฉวยโอกาสเล่นงานเราได้นะ
ฉันคิดออกแล้ว
คิดอะไรออกอะ
ก็แต่งหญิงไง เมื่อคืนนายก็เห็นแล้วนี่ ว่าผีแม่ม่ายอะวิ่งตามแต่ผู้ชาย แต่ถ้าผู้ชายทุกคนแต่งหญิงกันหมด ผีแม่ม่ายก็จะทำร้ายใครไม่ได้อีก จริงไหม
นั่นมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะหนูนา เราต้องตัดไฟแต่ต้นลมสิ เฮ้ย ฉันรู้แล้ว เราจะจัดการกับผีแม่ไม้ยังไง
ยังไง
ไอ้คุณ เร็ว
เฮ้ย ฮะ นี่เดี๋ยวนี่มันหุ่นไล่กามันบ่ครับมันสิไล่ผีได้ตั้งใดครับ
คืออย่างนี้นะครับ เราไม่ได้ไล่ผีครับ เราจะใช้หุ่นไล่กาเนี่ยจับผีแม่ไม้ครับ
ฮะ จับผี แล้วเดี๋ยวที่จับผีได้จังไหนครับ
<laughs> เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หนูนามีวิธีครับ
นี่คือเชือกอาคม ไม่ว่าผีตนไหนที่ตกอยู่ในวงล้อมของเชือกนี้ ก็จะไม่มีตนไหนรอดออกมาได้
แล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยว มันกับเสือกธรรมดามันบ่ครับมันสิใช้ได้ตั้งใดครับ
เดี๋ยวอย่าฝ้าวใจเย็นๆลูกอะใจเย็นๆเดี๋ยวดาบมียังสิมาโชว์ให้มูเจ้าเบิง เอานะ จ้า
ไม่เคยรักใคร ไม่ต้องรีบเข้ามา
ใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้เป็นมูดาบเองไม่ต้องยาน
มูดาบมูดาบ
โอ้ยผีดีผีดีมามาดาบรับประกันดาบรับประกันมามามา
มาพี่มาเซิร์กมาเซิร์กมาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่
อายมันผีด้วยนี่
เสือ บ่น่ากลัวเดี๋ยววะ
อะไรเนี่ย อะไร อย่าเสียงดังกำลังทำงานกันอยู่เงียบๆก่อนได้ไหม แป๊บเดียว
ทุกคนเห็นไหมครับ แค่เรามีหุ่นไล่กาแล้วก็มีเชือกอาคม เราก็สามารถจับผีแม่ไม้ได้แล้วครับ
โอ้ยดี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 นักสันมูเฮาซอยกันเฮ็ดหุ่นไล่กากันดีบ่ดีบ่ดีบ่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เป็นไง แผนฉัน
ก็ดี แต่ถ้าพลาด นายต้องแต่งหญิง โอเค
ก็ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ติดไม่ถึงอ่ะ
สิ
นี่
เฮ้ยไม่ถึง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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ดูก่อนนี่กระดุมถูกไหมเนี่ย
นี่ติดกระบอก
เอาไม่ถูกเหรอ
คิดถึงเมียเด้
คนมันเคยมีไอ้เพราะหัวใจมันว่างอะมันก็วิววิว อยากหาสาวมากอดสักคนน่ะ
ตายตายตายโตก็ว่าวโพดไป เบิ้งอายด้วย อยู่ผู้เดียว ก็บ่เป็นอย่างไรบ่ตายดอก
คนบ่เคยมีบ่ฮู้ดอกเด้อว่า ขาดความฮักไปนี่สิเป็นจั่งใส เศร้าเศร้าเศร้า โอ้ อิจฉาเว้ย
ผู้ชายเต็มไปหมดเลย มีความสุขแห้งผู้ชายเต็มไปหมด ไอ้คุณศึก ไอ้คุณศึก ในที่สุดพ่อก็มาพ่อกันจนได้ ต่อไปนี้ข่อยสิมาให้เจ้าพัดพรากจากข่อยไปไหนแล้ว ข่อยสิเอาเจ้ามาอยู่กับข่อย พ่อสิมาไปจากกัน ไอ้คุณศึก
ยัง
ความสุข
จับ
<laughs>
มัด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  มันไปใส่ได้
เป็นขึ้นนี่นะผีแม่ไม้เนี่ยมันสิบ่ต้องบ่รอดแน่ๆ
บักเซ็ก มึงกูน้ำเห็นหยังวะ
อ้าวเราไอ้คือบอกมาล่ะ
มัดออกไปมึงมัดกูเห็นยังเอาออกแล้ว
มาเดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอย
โอ๊ย ก็โดนอีกแล้ว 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 เป็นอะไรไม่รู้นะ มีรักเข้ามาทีไร ไปไม่ถึงจุดหมายสักที หันไปทางไหนเป็นต้องฟ้าทุกที มันดูยังไงชอบกลนะ ชอบคนนั้นก็มีแฟน รักคนนี้ก็เปลี่ยนใจ ไม่มีใครจริงใจสักคน คิดไม่รักที่รัก